ท่านผู้ชมครับ คู่ที่สองของการถ่ายทอดสดศึก ซี พี เฟรชมาร์ทเขย่าบัลลังก์โลกจากจังหวัดนครราชสีมา นี่จะเป็นการป้องกันแชมป์เยาวชนรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์หรือรุ่นแบนตัมเวท ของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ของเพชร ซี พี เฟรชมาร์ทครั้งที่สิบนะครับ คู่ชิงนั้นเป็น นักชกจากฟิลิปปินส์ครับชื่อวินเซนต์โบติสตาเดี๋ยวกำลังจะเริ่มขึ้นครับ
คู่นี้เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกเยาวชนนะครับกำหนดชกสิบยกครับ มาดูเลยครับ ไทยเจอกับฟิลิปปินส์
ครับ
ดูเดือดมากครับเพราะว่าฟิลิปปินส์นี่หลังๆมีการพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่าเขามีไอดอลนะครับ
ก็ นักชกจากฟิลิปปินส์นั้นต้องแข็งแกร่งนะครับไม่แข็งแกร่งไม่ฟิตมี คณะกรรมการมีองค์กรที่ควบคุมดูแลนักมวย เมื่อร่างกายไม่ฟิตไม่ ไม่เต็มถังจะไม่อนุญาตให้เดินทางออกนอกประเทศนะครับ คู่นี้สิบยกแต่ว่าคู่หน้าวันเฮงกับ โอไดอิละนั้นสิบสองนะครับ แชมป์เยาวชนนั้นก็หมายถึงว่านักชกจะต้องมีอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีกำหนดเอาไว้สิบยกเริ่มยกแรก
มาเริ่มยกแรกวันนี้นะครับของคู่เพชรกับทาง โบติซ่านะครับนักมวยจากฟิลิปปินส์แล้วก็วันนี้นะครับมีทั้งศูนย์หัวใจนาคาคลินิกด้วยตลาดบ้านกล้วยนะครับอุดรธานีเครื่องมือทันสมัยว่างั้นเถอะนายแพทย์รัตนพันธ์นะครับอินเจริญศักดิ์
นี่เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจโดยเฉพาะนะครับนายแพทย์รัตนพันธ์อินเจริญศักดิ์จากศูนย์หัวใจนาคาคลินิกอุดรธานี
สำหรับเพชรของเรานี่ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับมาจากร้อยเอ็ดครับผลงานการชกอาชีพนี่ชนะรวดนะครับสามสิบห้าไฟต์เป็นการน็อกยี่สิบสองครั้งนะครับ ส่วนวินเซนต์โบติสตาเนี่ยเจ้าของฉายาว่าแบมแบมนะครับปัจจุบันนี่ยี่สิบสามปีครับจากโบคอนครับประเทศฟิลิปปินส์ขวากับซ้ายครับเราเป็นมวยซ้ายจากร้อยเอ็ดครับ
มาดูรูปร่างนะครับรูปร่างนี่ใหญ่สูงและซ้ายแรงนะครับขวาแตะซ้ายตามเลยมาดูโบติสต้านะครับจากฟิลิปปินส์เป็นมวยที่ประเภท
ส่วนฟิลิปปินส์ที่ขวา
<laughs> ไอ้งูกิงกองเหมือนกันนะครับ ประเภทดื้อตื้อจะทนหมัดของเพชรไหวหรือไม่ไหว กรรมการนพรัตน์ศรีเจริญนะครับ
นักชกจากฟิลิปปินส์มาดีทรงผม เหลือกินเหลือใช้จริงๆครับ นี่ไฮไลท์มาอย่างดีเลยนะครับอินเทรนด์มาก ก็เป็นเทรนด์เกาหลีแหละครับลักษณะแบบนี้
โอ้โหเพชรของเรานี่เปิดเกมเดินหน้าเข้าหาเลยครับ คือปัจจุบันนี่เป็นรองแชมป์สูงอยู่ด้วยนะครับของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ครับในรุ่นแบนตัมเวทนะครับก็เตรียมแล้วครับที่จะขึ้นชิงแชมป์โลกสถาบันหลักครับ รูปร่างช่วงชกนี่อยู่ที่นักชกจากร้อยเอ็ดแน่นอนครับสูงยาวครับ
มวยจากโพนชัยนะครับอำเภอโพนชัยเป็นมวยซ้ายรูปร่างดีนะครับ แชมป์ร้อยสิบแปดแบนตัมเวท ก็ถือว่าผลงานในอดีตของ เพชรที่ผ่านมานั้นยอดเยี่ยมมากนะครับเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นพ่อลูกอ่อนนะครับเพราะว่าเพิ่งจะมีลูกนะครับได้สิบเดือนนะครับชื่อว่าน้องโบ๊ทนะลูกชายนี่ชื่อเหมือนลูกพี่เลยครับ
คุณณัฐเดชก็ชื่อเล่นโบ๊ทนะครับ ในขณะที่เพชร ก็เลยตั้งชื่อลูกชายให้เหมือนกับ ผู้สนับสนุน
ครับ ดูว่าวินเซนต์โบติต้านี่ยังตั้งรับอยู่ครับยกการ์ดสูง คือหายห่วงอยู่แล้วครับในเรื่อง basic การชกมวยสากลอาชีพครับสำหรับนักมวยฟิลิปปินส์
มี มีฉายาแบมแบมนะครับ เขาเป็นมวยขวาเราซ้ายครับช่วงชกเราได้เปรียบครับสูงกว่า
และที่น่ากลัวนี่นักมวยฟิลิปปินส์คนนี้ไม่เคยเดินทางมาชกเมืองไทยนะครับนี่เป็นไฟต์แรกครับเสือซุ่มมาเลยครับ
ถือว่าเปิดตัวแบมแบม วินเซนต์โบติสตา
ช่วงปลายยกแรกครับหมดยกที่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครับ
นี่แฟนคลับจากญี่ปุ่นเลยนะครับบินตรงมาเพื่อเชียร์นักชกของเขาก็คือโก โอไดอิระนะครับมากันเป็นนับสิบสิบชีวิตทีเดียวก็ขอบคุณนะครับบริษัทฮอนด้าประเทศไทยจำกัดบริษัทแสงไทยเมดิคอลจำกัดขอบคุณโทนัฟเยนเทรกนีเวียฟอร์เมนบริษัทลีน่าประเทศไทยจำกัดสีลีน่าสีคิงคอปราคริซิลสีโปลีน่าโดยคุณทรงวิทย์คุณขจรศักดิ์ศักดาพงษานุรักษ์และกราบขอบพระคุณครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านผู้ว่าวิเชียรจันทรโนไทยขอบคุณครับ
คู่แรกนี่จบยกสี่นะครับมาดูครับว่าคู่นี้นี่จะมีนับมีน็อกหรือว่าจะเป็นเกมยาวแต่ว่าเพชรของเรานี่เปิดเกมเดินเข้าหาเลยครับ ปัจจุบันนี้ก็เตรียมแล้วนะครับที่จะขึ้นชิงแชมป์โลกครับแชมป์โลกในรุ่นนี้ก็คือชินสุเกะยามานากะนะครับ
ก็ดูนะครับดูฟอร์มของเพชรอุ่นเครื่องวันนี้ กรรมการจากสหรัฐอเมริกาสองท่านจากญี่ปุ่นจากฮ่องกงวันนี้เพชรก็จะได้โชว์ฟอร์มนะครับว่าอนาคตนั้นเขาจะขึ้นชิงแชมป์แต่ว่าวันนี้ผลงานต้องเข้าตา
เจอกับฟิลิปปินส์ที่ถือว่าเคี่ยวลากดินพอสมควรครับไม่เคยเดินทางมาชกเมืองไทยนะครับ โอ้โหดูจังหวะป้องกันตัวครับยกการ์ดสูงตลอด อือหือกระแทกหมัดแย็บครับแย็บหน้าของเพชรครับหมัดขวานี่กระแทกตัดลำตัว
อ่าครับ ลงล่างแล้วนะครับมาชุดมาแล้วเพชร ปิดบนก็ต้องต่อยล่างแล้วครับเพราะว่าการตำแหน่งแขนของ โบติสต้านั้นอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับฉะนั้นต้องเจาะ หน้าท้องชายโครงด้านข้าง
เพชรนี่ไม่ใช่ประเภทโป้งนับโป้งน็อกนะครับแต่ว่าต่อยสะสมดีครับ คือเป็นประเภทสะสมไปเรื่อยครับ เดินโอ้โหดูครับหมัดแย็บนี่ครับคือแตะแล้วตามเลยครับแย็บขวาแล้วก็ตามด้วยซ้าย
โบติสตาใช้วิธีบล็อกนะครับบล็อกหมัดของเพชรแล้วเสร็จรอบวกครับ ซ้ายดีครับ ซ้ายหน้าท้อง เริ่มหนีเร็วขึ้น
ถือว่าการ์ดของวินเซนต์นี่โอ้โห อยู่สูงตลอดครับคือทัดไว้เลยครับทัดไว้ที่หูเลย
ดูนะ ดูว่า เพชรจะเจาะยังไงครับให้ทะลุการ์ด ล่างครับล่างแล้วอัปเปอร์คัตชายโครง เขาเริ่มโตแล้วนะครับเขาเริ่มโตแล้ว เริ่มโตด้วยขวาตรง
ป้องกันตัวก่อน
วินเซนต์โบติสตา
ป้องกันตัวก่อนนะครับนักมวยฟิลิปปินส์ ก็รอแล้วครับรอให้เพชรนี่หลุดหลวมเมื่อไหร่อาจจะโดนบวกครับต้องระวังตัวดีๆครับคือบุกเพลินไม่ได้ครับนักชกจากร้อยเอ็ด
มาเมืองไทยครั้งแรกก็ต้องโชว์แล้วครับ มีอาชีพมาแล้วนะครับมีอาชีพมาแล้วสำหรับเพชรไม่ว่าจะน็อกหรือไม่น็อกครับ ห้าพัน จากชูชีพตรีโภคา ผลงานยกที่สองนะครับ ถือว่าเป็นผลงานที่ดีของเพชรนะครับเมื่อเริ่มเข้าที่เข้าทางเริ่มจับทางได้แต่ว่าวินเซนต์โบติสตาก็บล็อกดีนะครับตำแหน่งแขนสองข้างนั้นยกสูงเอาคางซ่อนไว้ใต้แขนทำให้เราเจาะบนยาก ท่านผู้ว่ากับรองแม่ทัพภาคที่สองมาแล้วนะครับขอบคุณท่านผู้ว่าวิเชียร จันทรโนไทยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทย บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายรถยนต์ซูซูกิ ซี เอส และบริษัทขายยาเพนภาคจำกัดรวมทั้งตำรวจทางหลวง
มาว่ากันต่อยกที่สามครับเพชรเด็กหนุ่มจากร้อยเอ็ดยังเปิดเกมเดินเข้าหาโดนฮุกไปแล้วครับโอ้โหแต่จังหวะนี่ครับทางด้านวินเซนต์แกรออยู่แล้วคือรอบวกครับตั้งรับก่อน ตั้งรับรอโต้รอสวนเลยครับแบบนี้
คือเอาเรียกว่าชกแบบเอาความปลอดภัยเป็นที่ตั้งนะครับสำหรับบาติสตา เขาบล็อกแล้วก็สวนบล็อกแล้วก็สวน
คือถ้านักมวยฟิลิปปินส์ผลงานไม่ดีแพ้บ่อยๆนี่ทางประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยเขาไม่ให้เดินทางออกมาชกนอกบ้านนะครับ ต้องโชว์ฟอร์มให้ดีครับ ฮุกขวาเฉียวไปครับ
ไม่ถึงครับขวา เขาหนีเร็วนะครับ footwork ดีครับไปเรื่อยเลยครับขวาทีซ้ายที ทำให้เราต้องไล่แบบค่อนข้างเหนื่อย
basic การชกหายห่วงนะครับแบบที่ได้เรียนไปครับนักมวยจากฟิลิปปินส์นะครับอุ้ยโดนบวกคือระวังครับเพชรจังหวะที่ออกหมัดแล้วน่าจะลอยไม่ได้ครับ
จังหวะบวกเขานั้นเมื่อสักครู่นั้นมีนัยยะสำคัญเลยนะครับ นะครับยืนยับขวาแล้วจะตามด้วยซ้าย
กระแทกหมัดหน้านี่ก็ยังทำได้ดีครับเป็นการทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ
แขนสองข้างอยู่ที่เก่าเอาแล้วครับติดเชือกแล้ว บีบพื้นที่ให้แคบครับ บีบให้หนียาก ไม่อยู่กับที่จริงๆครับ
เพชรของเรานี่ก็ไม่ท้อครับ คือต้องเดินชวนทะเลาะไปเรื่อยครับ เอาโอ้โหดูครับอ่าหนึ่งสองเข้าลำตัว แต่ว่าการ์ดนี่ยังอยู่ดีครับทางด้านโบติต้า
โอ้ปิด ปิดให้ต่อยครับเป็นลักษณะปิดให้ต่อย นี่แผนระยะยาวของเขาแล้วนะครับกำหนดสิบ ตรงนี้ยกสามไม่เจาะไม่เข้าครับบนแล้วกะสวนแล้ว เขาบวกแล้วครับขวา
โอ้โหยก
อันตรายเหมือนกันครับขวาก็อันตรายเหมือนกัน
ยกการ์ดดีจริงๆครับ คือไม่ยอมให้มีช่องมีโอกาสเลยครับ ช่วงปลายยกสามนะครับ
มาด้วยแผนเลยครับโบติสต้า ผลงานยกสามนะครับ เพชรก็พยายามจะเจาะนะครับบีบพื้นที่ให้แคบ เจาะลำตัวก่อนเจาะหน้าท้อง ในขณะที่โบติสต้าปล่อยให้ต่อยนะครับปิด ให้ต่อยแล้วบวกเนี่ยครับปิดให้ต่อยแล้วบวกนี่เป็นแผนเขาชัดๆแล้วนะครับ ก็เชื่อว่าสตาฟโค้ชเทรนเนอร์ของเราคือเพชรน่าจะมองออกนะครับขึ้นยกสี่ ขอบคุณคุณพิชัยจิตดีที่กรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดโสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม จี เอส ดี ตราโสมเกาหลีตังกุยจับคุณณรงค์ว่องประเสริฐการครับทวินสเปเชียลจำกัดอุปกรณ์กีฬามวยนั้นสู่สากลแล้วผลิตภัณฑ์เนสกาแฟกระป๋องปั๊มน้ำยินดีเทอร์ไบโดยช่างหนูเมืองพิจิตรเครื่องดื่มเกลือแร่ซินเนจี้เครื่องดื่มเกลือแร่รอยยันดี โรงแรมสยามพาราไดซ์ครับพรุ่งนี้ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดที่สยามพาราไดซ์งามวงวานและขอบคุณสยามโซไซตี้อยุธยารีสอร์ทโดยคุณชูชีพตรีโพคา
โอ้โหถึงจุดนี้แล้วไม่ง่ายเลยครับในยกที่สี่อาจจะเป็นหนังชีวิตนะครับคู่นี้กำหนดสิบยกครับเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกเยาวชนนะครับของสภามวยโลก
เขา โบติสต้าปักหลักสู้แล้วนะครับยกนี้ เห็นชัดเจนครับก็เขาไม่ถอยไม่หนีไม่ไม่วนแล้วนะครับปักหลักเพื่อบวก
ไม่ โอ้โหยกกาสูงเดินชนเลยครับแบบนี้ มีโอกาสไม่ครบยกครับถ้าว่าแลกกันทีต่อที ไม่ใครก็ใครแหละครับนี่ครับหนึ่งสองสาม
น่าสนใจครับเขาไม่หนีแล้วนะครับ ดูครับยืนปักหลักสู้แล้ว
สามยกยังตั้งรับอยู่ยกกาสูง ยกนี้ไม่ถอยมากครับคือเกมน่าจะสนุกมากขึ้น
ถือว่าเกมเปิดแล้วนะครับ วางแผนมาสามยกตั้งรับแล้วสี่ปักหลักสู้ แลกกันแล้วครับ ของชอบเพชรเหมือนกัน ชอบเหมือนกันครับระวังบวกครับบวกแน่ครับเขารอจังหวะเมื่อเราเปิด
ถ้าปักหลักแลกกันแบบนี้นี่เชื่อเลยครับว่าแฟนมวยทางช่องเจ็ดสีได้ดูของดีครับ
เอาละครับเรานวดลำตัวในขณะที่เขาเริ่มมีทั้งฮุกซ้ายและก็ขวา วัดกันครับ
ปัจจุบันนี้เราเป็นรองแชมป์อันดับสูงด้วยนะครับคือจะไปพลาดท่าไม่ได้แล้วครับเพราะว่าไฟที่จะขึ้นชิงแชมป์โลกนี่รออยู่อีกไม่นานครับ
ปิดดีมากครับ แนบลำตัวเอาแขนแนบลำตัวนี้เราเจาะยากนะครับแล้วต่อยมากโดนศอกโดนท่อนแขน เดี๋ยวซนได้ครับหมัด เจาะลำบากจริงๆ
การ์ดนี่โอ้โหอ้าวแต่หมัดแย็บโอ้ยโดนเหมือนกันตอนนี้เริ่มจะโดนแล้วครับโบติต้าแบมแบมครับแบมแบม
ก็ปิดได้ปิดไปแล้วครับปิดได้ปิดไป เขาบวกแล้ว มายกนี้เข้มข้นขึ้นแล้วครับ ภาพช้าครับ ยกที่พุทธชิงวินเซนต์โบติสตาปักหลักแรก แต่ว่าเราต่อยได้มากกว่าในขณะที่เขาปิดดีแล้วรอจังหวะบวกโดยซ้ายกับขวานะครับผลงานของเพชร ยังสม่ำเสมอครับอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเดี๋ยวเราจะได้เห็นคะแนนนะครับว่าคะแนนสี่ยกนั้นออกมาเป็นอย่างไรจากกรรมการทั้งสามเสียง นี่คือภาพช้าครับนี่สามสิบเก้า สามสิบเจ็ด สี่สิบ สามสิบหกคะแนนแรกเป็นของเพชรเรายังนำอยู่ ขอบคุณจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังนะครับบริษัทจงไทเจียนมิงเอวีกรุ๊ปจำกัดบริษัทแอคคอร์ดพรีเวลอิเล็กทริกหนึ่งเก้าเก้าเก้าจำกัดผลิตภัณฑ์พรีเวล พันตำรวจตรีดรบุญมาอิ่มวิเศษครับประธานกลุ่มในเครือบริษัทสตาร์เวลบิสเนสหนึ่งเก้าเก้าแปดจำกัดขอบคุณครับ
มาสู้กันต่อบนเวทียกห้ามาลุ้นเลยซ้ายของเพชรวันนี้ทางไก่ย่างห้าดาวนะครับนมสดเมจิ แล้วก็โตต้าเคมอเตอร์นะครับโชว์รูมยี่สิบเอ็ดแห่งบริการร้านขายอีกสิบเจ็ดแห่งนะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์แล้วก็ไทยวัฒน์ประกันภัยด้วยครับ
ครึ่งทางครับยกห้าเริ่มจะหนีอีกแล้วครับเหมือนเดิมครับหนึ่งสองสามคราวนี้โอ้โหชนกันครับ ศีรษะกระแทกกันครับ เป็นอะไรหรือเปล่า ด้านล่างมีคะแนนนะครับท่านที่ชมเมื่อสักครู่ไม่ทันดูคะแนนครับที่เทคนิคขึ้นมาครับคะแนนแรกเป็นของเรานะครับ
ยกที่แล้วนี่ปักหลักแรกกับเพชรครับแต่ว่ามายกนี้ชกในเชิงตั้งรับเหมือนเดิมครับรอโต้รอสวนอยู่แล้วก็ footwork นี่ก็ยังไม่เป็นเป้านิ่งครับสำหรับโบติต้า วนไปเรื่อยครับ
ตอนตลอดมาดูซ้ายกรรมการนพรัตน์ศรีเจริญขวาไปสองหมัด มา
เริ่มบวกมากขึ้นครับ เอาแล้วครับวัดกันครับโอ้ขวาโดนเหมือนกันครับเราเราโดนขวาเขาก็เจอซ้าย มา เอาแล้วครับเริ่มเซ เริ่มจะเซ
ในนามของเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับ มาดูซ้ายของเพชรไม่เคยแพ้นะครับ เป็นมวยซ้ายที่รูปร่างโครงสร้างดีร้อยสิบแปดนี่ไม่เสียเปรียบไม่เสียเปรียบเลยไล่ตลอดนะครับโบติต้า
เข้าสามเหลี่ยมแล้วนะครับ หมุนออกไปได้
โอ้โหการป้องกันตัวนี่ถือว่าใช้ได้เลยครับนักมวยฟิลิปปินส์คนนี้คือไม่เป็นเป้านิ่งครับคือแกเต้นไปเรื่อยสเต็ปเท้าใช้ได้แต่ถ้าโดนลำตัวเยอะๆไม่แน่ครับ
โอ้โหชุดนี้สามหมัดสี่ห้า กะบวกครับห้าเข้ากะบวกหนึ่ง ก้มต่ำครับลดเป้าใหญ่ให้เป็นเล็กเจอซ้ายเจอซ้าย โอ้โหชุดนี้ดีครับเขากะบวกแล้วเขากะบวกแล้วครับ เนี่ยครับนี่เป็นแผนนะครับ เป็นแผนของเขาเลยครับ ตั้งใจมาทำอย่างนี้ครับ
เพชรของเรานี่ก็เลือกเน้นๆครับคือไม่มั่ว เอาตัดลำตัวตัดลำตัวก่อนให้แขนตกก่อนครับ
อ้าว
โอ้โห
บี้ตลอดบี้ตลอดปลายยกปลายยกเอาอยู่ไม่อยู่เอาอยู่ไม่อยู่หมดยกเดี๋ยวกลับมายกต่อไปอะไรจะเกิด
ยกนี้ มา มายกนี้แจ๋วครับของเรายกนี้แจ๋วครับ ชมภาพช้าก่อนครับ ชมให้จบครับ เราถลุงเลยครับยกห้านั้นตอนนี้ศีรษะกระแทกกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากของเพชรนะครับต่อยได้ดีในยกนี้ถึงแม้ว่าจะโดนบ้างแต่ว่ามาชุดหนึ่งสองสามสี่ห้า ก่อนจะหมดยกเนี่ยครับ ทำงานทำผลงานได้ดีครับ ท่านผู้ชมก็เห็นนะครับคะแนนสี่ยกนั้นเรานำอยู่ยกห้าโดดเด่นมาก และสุดท้ายพักยกนะครับช่วงพักยก นี่สู้กันเต็มยกเลยนะครับให้ดูเต็มๆครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับยอมแพ้เลยครับขึ้นยกหกไม่เอาแล้ว เชิญบนเวทีครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นนั้นว่าวันนี้ของเรานะครับเพชรซีพีเพชรมานะครับชนะเทคนิคเอาในยกที่หกเลยทีเดียวในโอกาสนี้นะครับขอเชิญท่านพลเอกวันชัยนินเขียวนะครับประธานที่ปรึกษาของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นแล้วก็คุณรงเจียมใจวันบรรจงนะครับรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสพร้อมทั้งคุณสถิต คุณสมเกียรตินะครับถาวรวิสิทธิพรวันนี้ก็ให้เกียรติคาดเข็มขัดให้กับเพชรซีพีซีพีเพชรมาดวันนี้นะครับเป็นนักมวยดาวโรจน์ดวงใหม่หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ไม่ได้เสียรูปไม่ได้เสียเปรียบรูปร่างเลยนะครับรูปร่างดีซ้ายแรงวันนี้ก็ยกหกนะครับนักมวยชาวฟิลิปปินส์ก็เรียบร้อยไปเลยนะครับไม่ออกมาสู้ถ้าออกมาสู้ก็อาจจะยิ่งกว่านี้อีกนะครับ